รีวิวสินค้ากับ Aurora หนึ่งนาที เริ่มค่ะ วันนี้นะคะ Aurora ของเราขอเสนอค่ะ กับพญาครุฑรุ่นฉลองโบสถ์นั่นเอง พญาครุฑรุ่นฉลองโบสถ์นะคะ มีน้ำหนักทองสูงถึง สองจุดสามห้า กรัม ผู้ใดที่ได้บูชาองค์พญาครุฑจะมีมหาอำนาจอันไพศาลค่ะ และยังสามารถลบล้างอาถรรพ์กับคุณไสยทั้งปวง เป็นสื่อนำความเจริญความก้าวหน้า รวมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน โดยออโรราของเราได้ร่วมทำบุญนะคะ กับพญาครุฑรุ่นฉลองโบสถ์เนื้อกะไหล่ทอง ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกโดยท่านพระอาจารย์วราจำนวนถึง หนึ่งพัน องค์ แล้วก็ท่านได้เมตตาเจิมแป้งแดงจำนวนอีกกว่า หนึ่งร้อย องค์นั่นเองค่ะ โดยทั้งนี้นะคะสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ใบรับประกันคุณภาพสินค้านะคะ สอง ใบรับประกันการล้างซ่อมต่อฟรีตลอดอายุการใช้งาน และก็ สาม ค่ะ กับใบรับประกันการรับซื้อคืนนะคะ ซึ่งทั้งนี้เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนั่นเอง ท่านใดสนใจนะคะที่จะร่วมเช่าบูชา สามารถเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้ฝากทุกท่านกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับข่าวสารดีๆจาก Aurora ของเรานั่นเองค่ะ รวมถึงช่องทางอื่นๆกันด้วยนะคะ กับ Aurora Gold and Jewelry ส่วนในครั้งหน้าเราจะมาพร้อมกับสินค้าอะไรนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ